การเปลี่ยนแปลงในระบบสแกนใบหน้าของ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ก้าวขึ้นไปยังระดับใหม่ของความปลอดภัยและความสะดวก ข่าวลือเกี่ยวกับการอัปเกรดระบบสแกนใบหน้าของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ทำให้เรารู้สึกสนใจและตื่นเต้น การเปลี่ยนแปลงนี้อาจเป็นความเป็นไปได้ที่จะทำให้การปลดล็อกของคุณง่าย และปลอดภัยมากขึ้น มาดูว่ามีอะไรบ้าง ที่ทำให้เราเชื่อว่าระบบใหม่นี้จะเป็นที่รักของผู้ใช้งานในปี สองพันยี่สิบเจ็ด และเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในโลกของการยืนยันตัวตนในสมาร์ทโฟน แต่ก่อนอื่นมาดูว่าทำไมถึงต้องมีการเปลี่ยนแปลงในระบบสแกนใบหน้ากันอยู่แล้ว การใช้ระบบสแกนใบหน้าที่ใช้ภาพ สอง ดี จากกล้องหน้ามีความปลอมแปลงที่สูง และความแม่นยำที่ไม่ค่อยสูงนัก จึงทำให้ Samsung ต้องคิดค้นเพื่อพัฒนาระบบใหม่ที่จะเพิ่มความปลอดภัยและความแม่นยำในการยืนยันตัวตน และนี่คือที่มาของการเปลี่ยนแปลงนี้ การใช้แสงโพลาไรซ์แหล่งข่าวสติโก หนึ่งเก้าเจ็ดสองหก บน X เผยว่ามีการพูดถึงระบบ Polar ไอ ดี วี สิบ ในเฟิร์มแวร์ทดสอบของ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ซึ่งเป็นระบบที่ใช้แสงโพลาไรซ์เพื่อยืนยันตัวตน ซึ่งจะเชื่อมโยงกับเซ็นเซอร์ ISOCELL Vision ด้านหน้า และระบบความปลอดภัยใหม่ BioFusion Core แต่เพียงไม่กี่วินาทีเท่านั้น ระบบนี้คาดว่าจะมีความเร็วในการปลดล็อกเพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิวินาทีเพียงแค่นี้ก็ทำให้เราเป็นอิสระจากการรอคอยในการปลดล็อกที่ช้า และเป็นการล้มเหลวบ่อยครั้ง และยังมีความปลอดภัยมากขึ้น เมื่อเทียบกับระบบ ไอ โอ เดิม อีกทั้งยังสามารถทำงานได้แม้ว่าผู้ใช้จะใส่หน้ากากหรือแว่นกันแดดอีกด้วย แต่นี่เป็นเพียงข่าวลือเท่านั้น ยังไม่มีข้อมูลที่แม่นยำมากนักจากแหล่งข่าว และ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra ยังไม่เปิดตัวออกมาในปัจจุบัน จึงทำให้เราเป็นอิสระในการคาดเดา และต้องการข้อมูลเพิ่มเติมการเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้ Galaxy S ยี่สิบเจ็ด Ultra เป็นเครื่องยนต์ที่มีความสะดวกสบายและปลอดภัยมากขึ้นในการใช้งานแต่มันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกบ้างในอุปกรณ์ใหม่นี้ และนี่คือที่มาของข้อมูลนี้ เอช ที ที พี เอส colon slash slash w w w dot samsung dot com slash new slash this ขีด big ขีด facial ขีด recognition ขีด upgrade ขีด may ขีด be ขีด coming ขีด to ขีด the ขีด galaxy ขีด s สองเจ็ด ขีด ultra slash คุณคิดอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงนี้ คุณคิดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีหรือไม่ มีความเป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอื่นๆอีกบ้างหรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย